เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับวันนี้เข้าสู่เกม Apex Legends ก็เนี่ยผมวันนี้ก็จะมากดในทางด้านของโหมด 3 คนนะครับจะลองเปลี่ยนตัวละครบ้างนะจากไอ้ robot หุ่นบื้อกลายมาเป็นหญิงสวยที่ใช้ไฟฟ้า นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันชื่ออะไรก็มีน้องอีก่อยด้วย ไปเริ่มเลย let's go ก็ใครนะครับที่เห็นคลิปนี้ผ่านหูผ่านตาก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะถือว่าเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะที่กำลังเติบโตนะครับหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ถ้าใครกดไลค์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ทำให้แบบ อย่างน้อยทำให้รู้ว่ามันมีคนดูอะ แค่นี้ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน เพราะผมแบบผม ตั้งใจทำมากอะคือคลิปอาจจะดูโง่ๆแต่ผมตั้งใจทำมากเลยนะจริงๆก็นะครับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็ ถ้าใครกำลังเป็นแบบผมนะหรือว่ากำลังจะตั้งใจทำอะไรบางอย่างก็ ขอให้เต็มที่กับมันนะฮะในทุกๆสิ่งเนาะ แล้วก็แบบเต็มที่กับมันอะพยายามทำมันให้ดีที่สุดนะอย่าท้อนะทุกคนผมรู้ว่าทุกคนทำได้ใครจะ stream หรืออะไรก็ตามเถอะทำได้ครับผมเชื่อในตัวคุณถ้าคุณยังไม่ลงมือความสำเร็จก็ไม่มาหรอกครับผมไม่รู้ว่ากูลงมือแล้วความสำเร็จจะมาหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เลือกตัวละครกันแล้วนะครับเรามากับ2คนนะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะเราจะลองเข้าเกมก่อนอุ้ยคนนี้ตึงเนี่ยเรามาให้เขาแบกนะทุกคนแล้วก็แบบเฮียไม่ได้ยิงใครได้นะครับก็วันนี้โอ้โห ดูท็อปดิจะติดตามไหนไปเพื่อน let's go จังหวะนี้ผมโอ้โหเฮียโดดมาเป็นสายเลยทุกคนไป let's go กูเองเพื่อนกูเองโดดข้างบนด้วยทำไมอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว อันนี้อ๋ออันนี้ที่ชุบลืม sorry ได้ไหมล่ะ ไอ้เชี่ยกูลืม เพราะผมลืมอะลืมไปว่ามันเก็บของกด E ฟาร์มช้ามากเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวว่ะเจอสเนอร์ใหม่สเนอร์ ผมเจอ snipe ใหม่ไว้แต่ผมไม่ใช้ว่ะทุกคน เฮ้ยเพื่อนเจอศัตรู เพื่อนเราก่อนดิเพื่อนใจเย็นเพื่อน กูว่าแล้วเพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้ว มันยิงกันมันเลยอ่ะเอ้ยขึ้นไม่เจอ เอ้าไอ้เหี้ยกูฆ่าได้เหรอ what the fuck dude อ๋อ skill มันวิ่งเร็วนี่เอง โอ้ยโคตรเท่อะแล้วเราใช้ skill แล้วทุกคน เพราะนั้นคืออะไรอะ บอลลูนเนอะ ใช่บอลลูนไหม แม่งน่าจะเอาเพื่อนมาสักคนนะสองคนน่ะจะได้ครบที่เพราะว่า แต่ถ้าผมเล่นคนเดียวอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรของผมอะ <laughs> เออผมก็นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรของผม อยู่แถวนี้แหละผมว่านะประตูไม่อยู่แถวเนี้ย เฮียจะเอาตัวหลังเดียวเลย ไปเว้ย เข้าวงไปเรา ไม่ยิงผมยังวะ อู้น็อกเลยเหี้ย ใส่เต็ม <laughs> มีท่าด้วยอ่ะ เท่จังเลยอ่ะ ไม่มีเลยว่ะ ไป let's go ตอนนี้จะตายเร็วทุกคนเราลงแบบไม่มีปืนอะ กูวิ่งมั่วประเด็นอะ
Watch yourself. There's another
ถอยเพื่อนถอยด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งตายเร็วผมไม่มีปืนว่ะ
I'm out of light ammo.
กระสุนไม่มีแล้วอะ sorry bro เหี้ยไม่มีกระสุน
Need to recharge my shields.
เดือ
Hostile right here.
โอเคเพื่อนเรารู้ตำแหน่งแล้วนะ เอ้ยโอ้โห เฮ้ยทำไมโหดจังอะทำไมโหดจังอะจะไม่ได้ทำอะไรเลยโหดจังอะ
Care package coming in. Shield battery here.
เจ็บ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 เอาเลยเพื่อนบูเอง เอาเพื่อน drive ไปเลย
Reloading.
เฮ้ยมันต้องตายแล้วดิ ตาย กูเองดูกู ก็มาดี วิ่งแล้วจ้า ผมไม่วิ่งช้าเอ้ยสวัสดี ซื้อสแกนมารอบเดียวด้วยไง เจ็บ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 เพื่อนเจ็บ กูก็เจ็บเหมือนกันแหละ ตายหนึ่ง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  โอ้โหสวยไม่ทันป่ะ sorry sorry อันนี้เล่นไม่เป็น ชัวร์เหมือนกูเลย เจ็บ เจ็บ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 เอาดิเพื่อน เอาแม่งดิ กูตามอยู่เพื่อนกูตามอยู่
Reloading. Enemy down.
ตายหนึ่ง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 ตาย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  เพื่อนใครวิ่งมาเพื่อน ปั๊มดิปั๊มดิปั๊มเต็มสูบเพื่อนเต็มสูบเพื่อน สวยแม่ขับพีดเว้ย ก็นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับลงมือทำจะสำเร็จไปด้วยกัน นี่เหมือนคำนี้วิน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บายบายบุยไปละจ้า